สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ OSho Channel นะอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า World of Warship นะ เนี่ย เริ่มกันเลย ผมจะเอาเรือของประเทศ อเมริกา พี่มากันเราอะ เสียงแม่งดังเนาะ น่าจะไม่มีเสียงกระตกกระทบบ้างรอบเนี่ยรอบที่แล้วไม่มีเสียงหูฟังอะ เอ้ยบอกก่อนต้นคลิปเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ขอให้ subscribe กันเยอะๆนะ เดี๋ยวนี้ยังมีแค่5 sub อยู่เลยอะทำไมเนาะใช่ไงคนมันไม่จำเป็นมันก็ต้องเดินจากไปเชื่อเหรอ เอื้อเรือตะเวนอีวิท แหมแต่ตอนอากาศมันไม่จำเป็นว่าไอ้พนม แต่แม่งแรงกว่าเราเยอะมากอะ นี่เราเป็นเธอความรู้สึกเหมือนเรือพี่เลี้ยงอะไรว่างั้นเถอะไอ้หนู ปืนน้อยน้อยอ่ะ ยิงได้คือแค่6กระบอก มันก็เท่ากับทุกลำปะวะ เอ้ยมันได้แค่4ดิแค่6ลำนี้แค่6ฟิว กราบข้างได้หนึ่ง แหนวันนี้ชีเดียวเชียวนะ เอ้ย frame rate แม่ง drop โว้ย frame rate ควรจะต่ำปานั่น Battle Sword Battle Start เนี่ย ดู โอเค โอ้ย9เราจะลองดูไอ้นี่นะวะ เนี่ยว่าการวางแผนที่ถูกต้องเลย ปล่อยมันไปสบายๆเปิดมาแค่นี้แหละ ขอให้เป็นการรบที่ยอดเยี่ยมนะทุกคน ดีใจจริงๆที่ไม่มีเรือประจันบานประจันบานอีอีประจันบาน The Horizon คือตอนนั้นแยกมาศูนย์นัดถล่มเรายิงโดนโคตรเทพ โคตรเฉียวเลยไอ้ฮอด ฮานมาฮานมาฮานมา ฮานมา โอ้ยโอ้ยเรือเยอะจริง ทำไมมันต้องเรือช้าอย่างนี้ ใครบังอาจในยิงเพื่อนตู แหมไม่โดนสักนัดเลยนะพ่อหนุ่มปับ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  เฮ้ยตบไปโดนแล้วเหรอวะ ตาแดง โดนตูดเฉียวตูดรอมันซ่อม ถ้าคุณจะมีฝีมือคุณจะไม่ซ่อมเว้ย มีสองข้อคือมึงมีฝีมือกับ ไฟไหม้ไปแล้วรอบสอง แต่รบกวนแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่าลัดนะเว้ยอย่าลัดนะเว้ยเช็คสับเกมโมบ้านี้อย่าไม่โดนลัดแล้วกู แน่ เยดอน เยดอนแล้วหน้าข้างคุณลืมมองเลย มันไม่ยิงวะ โอกาสยิงแท้ๆไปมาก่อน เราเล็งแบบ เรารอเล็งเว้ย เอาก่อน ศึกอุราแน่ฮะหนุ่ม ถอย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  ความเร็วมันก็ไม่เร็วอ่ะ ยังจะทำได้คือกลับเรือ เพื่อจะได้ยิงได้อีก เอ้ย เตือนตกใจเลย ตอร์ปิโดอยู่ทางไหนเอ่ย อะไรเนาะ เอ๋ฮิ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 คิลือลิโอ้เฉียวตูดโอเคเว้ย กูไม่โดนกูรอดตอร์ปิโดเพื่อน มันก็เป็นที่ยอดเยี่ยมนะ เดี๋ยว เยี่ยมเหลือเฟือ ไม่ทันนะ นี่แหละ ไม่ต้องลงก่อน เรือเยอรมัน จำได้ ไม่มีคนกดซับไม่มีคนกดไลค์ทำไมจะเป็นอย่างนี้ โจโจ ผมจะพัฒนาคุณภาพคลิปให้ดีขึ้นนะ จะเปลี่ยนจะใช้โปรแกรมอัดเดิมแต่จะแก้ไขบางส่วนออกไปบ้าง แต่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ตัดต่อ เพื่อนคุณนี่โหดแต่ละลำ แต่ละลำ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  โอ้ยโดนเฉียวอีแม่ง หมดสภาพ รู้สึกว่าด้านข้างไม่โดนเฉียวก็แม่งพุ่งมาทางนี้ว่ะ พุ่งมาจริงด้วย ลาก่อนด้วยพวกกูโดนตอร์ปิโดแน่ๆนัดนี้เต็มที่ โทษโทษ มีอย่างหนึ่งที่ต้องทำทันทีด้วยคือน้ำรั่ว นี่แม่งใส่พันธมิตรบ่อยมาก กูก็จริงปะวะ เตือนโอโชนี่ใช่ชนไม่ชนแต่ไม่ใช่ไม่ยิงคน ตายวะ จบละ จบแน่นัดท้าย ใครดีใครได้ ไปไหนต่อดีว่า ศัตรูไม่มีฐานแน่เลย โอเคฐานละ ฐานแรกก็เจอแล้วนะ ตูต้องมาเว้ย มันต้องมา ตูก็ต้องมาเว้ย ต้องมาเห่าอ่ะ อดเล่นต่อ จอดเรือทิ้งไว้ตรงนี้ดีไหมเนาะเราปล่อยให้เพื่อน นั่งชมเหตุการณ์โดยอยู่จากเนี้ยไปเรื่อยๆ ไม่รู้มันหายหัวไปไหนของมันไม่รู้อ่ะว่าจะไปที่ฐาน โหใต้ตลิ่งว่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องไปก็ได้รีบเล่นตัดหน้าเพื่อนชิบแปะแปะไม่แปะว่ะ ใจร้าย ผมจะสต็อปจริง เปลี่ยนไปอ่ะเปลี่ยนต่อมันไม่ใช่เป็นหรอก คือผมไม่ไปช่วยตรงนี้ก็ชนะเพราะเขตนี้แม่งก็ยึดอยู่แล้วถูกปะล่ะ โดนด่าเลยไหมเนี่ย เป็นกังวล ผมได้ใจร้ายไม่อาย ไม่เป็นไร ใครเร็วใครได้เว้ย เพื่อนเราเข้าใกล้แล้ว จริง ตูม อีกแล้ว เอาเดี๋ยวที่เขตอะเดี๋ยวคนราชการก็ได้ ตาแดง คนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน คนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ก็รู้และเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ ยอมจากไปพร้อมน้ำตา ไปอยู่โว้ย ไปกันหมดเลยอย่างเงี้ยนะ What the man จบแล้ว ญาติผมโดนถล่มครับ เฮ้ย เป็นคนที่กระจอกงอกง่อยที่สุดในการเล่นเกม เฟดเฟ่ พอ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  อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe ให้ผมนะครับ บ๊ายบาย